สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆนะคะ มาขี่จักรยานเล่นเนาะ เป็นวันที่1เนาะสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาดามแจ๋วก็พามานี่ค่ะ ขี่จักรยานเล่นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแน่ลงไปเห็นทะเลสาบ ลักเลโมเลยนะคะ ติดกับบ้านมาดามแจ๋วเอง เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋า เนาะ ยอดทะเลสาบมาอยู่ใกล้ๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สุดยอดเลยค่ะวันนี้อากาศดีมากนะคะ10 กว่าองศาเลยค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ <laughs> มาดามแจ๋วขี่จักรยานหน่อยมาลงหอดทะเลสาบเลยเนาะพี่น้องห่างจากบ้านมาดามแจ๋วมาประมาณ3 กิโลเมตร ค่ะ เนาะริมทะเลสาบเลย เห็นไหมคะ <sighs> มีตัว เอียงก็เขาเอิ่น ตัวหงส์ตัวห่านเนาะ นี่เพิ่นลอยไปพุ่นนะคะ <laughs> ฝั่งพูนแนมไกลๆพุ่นก็คือทะเลสาบเจนีวาเนาะค่ะแต่ว่ามันสะท้อนกับแสงเหมือนมีตะเวนเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิแนมเห็นบ่หลายปานใดเนาะ นกก็หลายหลายพุ่นนะ เพิ่นเข้ามาหาคนเด้อพี่น้องเพิ่นเคยกินกับคนเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ อย่างสวยเลย วันนี้อากาศก็ดีดีเด้อค่ะเด้อ อากาศดีหลายเนาะ ค่ะ คนก็ออกมาเดินเที่ยวกันเนาะ ประปรายประปรายค่ะ ฝั่งนี้ก็มีเรือจอดนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ไกลจากบ้านมาดามแจ๋วเลยค่ะ เป็นที่จอดเรือนะคะ ฝั่งนู้นที่ฝั่งตะเวนตกดินพี่น้องข้างพุ่นเด้อ ก็เป็นฝั่ง เจนีวาเนาะค่ะเนาะ สวยงามเลยพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็สิมีเครื่องบินเนาะ เพราะว่าเครื่องบินสิลงสนามบิน เห็นบ่คะข้างบนนะสนามบินเจนีวาเนาะค่ะ airport เจนีวา ฝั่งพูนทางพุ่นก็เป็นฝั่งฝรั่งเศสพี่น้อง ภูเขาสูงๆนะคะ เห็นบ่คะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่ง ฝรั่งเศสนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ้าเอารูปสวยๆมาฝากกันนะคะวันนี้ ค่ะพี่น้องจ้า อย่าบินส้นข่อยเด้อพี่น้องเด้อ อันนะ แย่งกันกิน เพิ่นเอาขนมปังมาให้เนาะค่ะเนาะ เป็นนก เขาเอิ้นว่านกอีหยังเนาะนกนางนวลบ่พี่น้อง ค่ะ ยังสวยเลยค่ะ นกน้ำเนาะนกน้ำ เห็นบ่คะ บินว่อนเลย อันนี้ลอยมาหามาดามแจ๋วเลยนึกว่ามีของกินนะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะเดินทัวร์เร็ว เพื่อนๆค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิป โอ้ยเหนื่อยหลายขี่จักรยานหน่อยพี่น้องเบิ้งค่ะเบิ้ง มาดามแจ๋วพามาขี่จักรยานเนาะค่ะมื้อนี้เป็นมื้อวันที่1เนาะ โอ้ย ไอแอมเมื่อยพี่น้อง จอดพักค่ะจอดพักขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปนะก็อวยพรพี่น้องปีใหม่เนาะค่ะเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่มีความสุขหลายๆเด้อค่ะเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ